สวัสดีครับ วันนี้ช่องนำอะไรนะครับ วันนี้นะครับผมจะมา รีวิวเหรียญนะครับของพี่ป๋องสุพรรณนะครับของ ตั้งตั้งแต่เหรียญปีหก หกหนึ่งประมาณนี้นะฮะที่บางทีคนก็ยังไม่เคยเห็นนะฮะก็บางส่วนที่ผมมาโชว์ก็ประมาณหนึ่งนะฮะแล้วก็มีตรงนี้อีกนะฮะ เนี่ยประมาณหนึ่งนะครับก็เป็นเบื้องต้นแล้วก็มีหนังสือนะฮะเดี๋ยวผมจะเปิดหนังสือพร้อมเหรียญตัวอย่างให้ดูนะฮะ อ่ะเดี๋ยวมาดูหนังสือด้วยดีกว่าแล้วก็เหรียญตัวอย่างนะครับ หนังสือนี้บางคนอาจจะมีแล้วนะฮะ สำหรับคนที่ยังไม่มีก็สามารถชมกันได้ เดี๋ยวผมขอ <coughs> อ่ะ หนังสือจะเป็นหนังสือของพี่ป๋องสุพรรณ อ่าเดี๋ยวแป๊บนึงนะ อืม ผมจะทำเลนส์วายอะครับ จะได้กว้างอ่ะ น่าจะไม่ได้แล้วแหละผมว่าเดี๋ยวผมจะเปิดแบบ นี้ดีกว่า แป๊บนะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันเนาะ อันนี้เป็นหนังสือนะฮะที่แจกในงานเอ่อพุทธาภิเษกนะครับของ เจริญพร ล่างนะครับ มหาชนวนวัดโคกเดื่อนะฮะก็จะแถมหนึ่งเล่มนะฮะ แถมหนึ่งเล่มอันนี้สำหรับสร้างโรงพยาบาลนะฮะ จะเป็นรายการแจกพิเศษนะครับเนี่ยหน้าปกก็จะเป็นแบบนี้นะครับมีเสมาแปดรอบมีนั่งพานแปดรอบนะฮะ อืม <coughs> แล้วก็รอบรูปเหมือนปั๊มแปดรอบนะฮะเจริญพรล่างนะครับ นะแล้วก็เจริญพรบนเนี่ย เห็นไหมวัตถุมงคลของพี่ป๋องสุพรรณนะฮะแล้วก็ด้านในนะฮะ ด้านในก็จะมีรายละเอียดต่างๆแบบนี้นะฮะ อ่านี่รุ่นนี้นะครับ ก็มีรายละเอียดต่างๆสร้างศาลาสร้างอะไรอย่างเงี้ยครับเนาะแต่ปัจจัยหลักๆผมมารีวิวเหรียญนะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นเหรียญเสมาแปดรอบเนาะนี่บางคนอาจจะยังไม่เคยเห็นว่าหลวงพ่อท่านมีรุ่นนิยมนิยมอันนี้เป็นเหรียญนิยมของพี่ป๋องสุพรรณนะครับแปดรอบนะฮะ เสมาแปดรอบไม่ค่อยโฟกัสเดี๋ยวผมโฟกัสอ่ะนี่สวยเลยนะครับมีทั้งเนื้อเงินนะฮะ เอ่อเนื้อนวะปะฉลุเงินนะฮะ หน้ากากเงินอ่าอย่างเงี้ยแพงนะพวกเนี้ยอัลปาก้าพวกเนี้ย ไอ้นี่น่าเป็นนวะมั้ง ผมผมก็ไม่ได้ทราบพวกเนื้อเท่าไหร่นะแต่ว่าราคาแพงเหมือนกันนะครับ <coughs> ตอนนั้นคงราคาเท่านี้เนาะแต่สมัยนี้ไม่ได้แล้วนะราคานี้ อืมมีมีพุทธาภิเษกมีอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่านี่เนื้อทองคำนะครับขอบลงยาแดงนี่เนื้อเงินฉลุ นี่นะครับ อ่านี่ทองแดงนะครับ ผมก็มีอยู่หนึ่งเหรียญนะเดี๋ยว <coughs> เนี่ย เนี่ยอันนี้ผมก็มีเอ่อ เขาเรียกอะไรนะเหรียญทองแดง ทองแดงเอ่อผิวไฟนะฮะนี่ทองแดงผิวไฟเดี๋ยวผมมาดูนี่ ทองแดงผิวไฟเอออันนี้แดงแป๊ดๆเลยนะเดี๋ยวผมซูมก่อน นี่ ที่ผมทุกคลิปผมจะให้ดูนะฮะนี่แปดรอบจะมีความสวยงามนะฮะ ศิลปะอ่อนช้อยมากๆนะครับ ด้านหลังจะเป็นยันคุดซ้อนนะฮะ <coughs> ตอกเลขแปดข้างล่างนี้นะฮะ อันนี้คือเหรียญจริงนะฮะเหรียญจริง ผิวสว่างสดใสนะครับถือว่าแดงเหรียญนี้ถือว่าจัดว่าสวยเลยนะฮะ จัดว่าสวยนะฮะ จัดว่าสวยจริงๆนี่ดูนะครับ โอ้โหสุดยอดมากนะครับสุดยอดมาก อ่ะอันนี้แปดรอบนะครับ อ่ะเดี๋ยวไปดูรุ่นอื่นนะฮะ ก็มีหลายๆรุ่นนะครับของพี่ป๋องสุพรรณนะฮะ มีนี่เนื้อผง เนื้อผงแปดรอบจะเป็นลักษณะแบบนี้นะฮะฝังตะกรุดทองคำ ด้านหลังนี่จะมีท่านโอ้โหนี่ด้านหน้าด้านหลังนี่ดงยะไอมีจีวรนะฮะของหลวงพ่อติดมาด้วยนะครับ มีว่านดำแจกทานนะฮะว่านดำแจกทานราคาก็หลักพันนะเนี่ยพวกนี้หลักพันยังหาได้พันกว่านะพันกว่าลูกอม นะครับ นี่ นี่พวกเตารีดอะไรพวกนี้ก็มีนะพวกเตารีดนี่นะครับเตารีดนะครับแล้วก็อันนี้เหรียญอายุยืนนะฮะ ปีหกสิบสอง อ่าอายุยืนสองสี่แปดสองแหละแต่ว่าในสร้างน่าจะปีหกสิบสองนะรุ่นนี้ใช่ไหม เดี๋ยวดูข้างในนะผมก็เพิ่งเปิดดูเหมือนกัน <coughs> อ่านี่นี่อายุยืน นะเดี๋ยวเดี๋ยวผมนี่ <coughs> นี่ฮะอายุยืนนะครับ ออกปีหกหนึ่งนะฮะ เฮ้ยรุ่นอายุเก้าสิบหกนะฮะแปดรอบโทษทีนะฮะ อ่าจะเป็นเหมือนหลวงพ่อเดิมนะฮะเหมือนหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะครับ สวยรุ่นนี้แพงนะรุ่นนี้แพงมาก แต่เหรียญนี้ตัวอย่างผมไม่มีนะผมก็หาอยู่นะครับ อ่ะมีรุ่นรุ่นนี้อายุยืน อ่ารุ่นอายุยืนนี่สวยนี่ฮะ อันนี้ของพี่ป๋องสร้างทั้งหมดนะที่ผมเอามาให้ดูนะฮะนี่ปีหกหนึ่งนี่รุ่นอายุยืน เหรียญจริงๆสวยมากนะครับหน้าตาแบบ งานกริปเลยนะฮะสมัยก่อนนะสวยมากเลย เนี่ยสวยมาก อ่ะไปต่อนะฮะ ก็ดูเป็นความรู้เบื้องต้นนะฮะคนที่สะสมเอ่อ เอ่อไม่ถูกทางนะฮะก็สะสมพักเก่าๆนี้ก็ได้นะครับนี่หนังสือรวมวัตถุมงคลเลยของพี่ป๋องสุพรรณนะ มีการเล่นหาแน่นอนเนี่ยเหรียญเลื่อนนะฮะเหรียญเลื่อน เลื่อนรุ่นแรกนะฮะปีหกสิบสองนะครับรุ่นนี้ อืม อ่ะเหรียญเลื่อนเหรียญเลื่อนผมมีนะเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปิดให้ดู อืมรู้สึกว่าจะมีนะเหรียญเลื่อนอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เหรียญเลื่อนเหรียญเลื่อนอ้าวโอเค รู้สึกว่ามีอ่ะนี่เหรียญเลื่อนเหรียญเลื่อนจะมีเนี่ยตลับแบบนี้นะครับนี่เลื่อนธรรมนศักดิ์นะครับกล่องจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับอืมเหรียญเลื่อนยศนะฮะหลวงปู่ทวด เหยียบน้ำทะเลจืด นี่ แต่ตลับเนี่ยเขียนหกหนึ่งอ๋อปีหกหนึ่งเหรอปีหกหนึ่ง อ๋อส่วนใหญ่ปีหกหนึ่งอ่ะเนี่ยมาแบบนี้นะครับมาแบบนี้ อ่ะเดี๋ยวผมก้มกล้องก่อนนะครับ นี่นะครับ เนี่ยอันนี้คือเหรียญเลื่อนนะฮะ ก็จะเหมือนอ่าหลวงปู่ทวดนะฮะอ่าเปิดโลกนะครับคล้ายหลวงปู่ดูหรือเปล่านะครับประมาณนี้นะ นี่ สวยนะครับอันนี้คือเหรียญ เลื่อนรุ่นแรกนะครับด้านด้านล่างนี่จะเป็นเหมือนเอ่อยักษ์นะฮะ นี่ยักษ์บัวนะครับ ตอกโค้ดดอกจันตรงสังกติล่างนี้ครับเนี่ย โอ้โหสวยมากนะครับเหรียญเปิดโลกไว้ง่ายแหละ เออคล้ายๆเหรียญเหรียญเลื่อนนะเหรียญเปิดโลกผู้ดูป่ะผมไม่แน่ใจนะ ลงยาอันนี้อัมบาก้านะครับนี่ ด้านหลังเป็นแบบนี้เห็นไหม นี่ด้านบนด้านบนนี้จะเขียนเลื่อนยศนะฮะ ด้านบนเขียนเลื่อนยศ อืมสวยเหมือนกันนะฮะนี่เลขสิบสองด้วยเลขวันเกิดนะฮะ วันเกิดหลวงพ่อ <coughs> เหรียญจริงสวยมากนะครับเหรียญจริงสวยมาก อ่ะไปต่อนะครับ เดี๋ยว จะยาวอ่ะมาต่ออันนี้น่าจะเป็นเอ่อเหรียญ เอ่ออะไรอ่ะเม็ด กระดุมเหรอเหรียญกระดุมฮะเหรียญเล็กนะครับเหรียญกระดุม อันนี้คืออะไรอ่ะ เหมือนมีประสบการณ์ด้วยนะฮะประสบการณ์นะครับออกหนังสือด้วย โอ้ ถือว่ารอดปาฏิหาริย์นี่นะครับตะกรุด หาเสียงอะไรสักอย่างหนึ่งประมาณเนี้ยแต่นี่มีเม็ดแตงเออเขาเรียกเม็ดกระดุมป่ะนะแบบแบบเนี้ยเม็ดกระดุมนะ เม็ดกระดุมก็มีเห็นไหมเล่นหากันเนี่ยลองดูได้นะครับเผื่อใครที่แบบว่าเออเก็บรุ่นไหนดีผมก็ว่ารุ่นเก่าๆก็น่าสะสมเหมือนกัน <coughs> อ่ะมีรูปหล่อนะครับ รูปหล่อปั๊มแปดรอบหลังเต็มอันนี้ลงยานะครับพวกนี้ลงยาหลังเรียบนี่หลังเรียบก็มีนะครับ นี่อันนี้เตารีดนะครับ ลองหากันดูนะฮะนี่ อ่านี่เข็มกัดก็มีนะครับ พิมพ์ใบโพก็มีนะครับนี่เห็นไหม อ่ะพวกนี้ผมจะไม่มีหรอก <coughs> ไตรมาสผมเคยมีนะไตรมาสนั่งพาน อ่ะแปดรอบผมมี อ่าเขาเรียกอะไรนะไตรมาสหกหนึ่งอ่ะผมมีอันเนี้ย อ่า นี่ครึ่งองค์นะ อืม ก็ลองหาดูนะครับเนี่ย นี่เขาเขาเรียกว่า เป็นเหรียญนิยมนะ ที่แบบเล่นหากัน เดี๋ยวผมจะมี ผมมีทองแดงเหรียญหนึ่ง เนี่ยไตรมาสหกหนึ่ง ก็คือแปดรอบนั่นแหละ เขาเรียกได้สอง สองอย่างนะฮะ นี่ นี่ เป็นทองแดงนะครับ ราคาแพงแล้วนะครับ หลักหลายหลายพันนะฮะ นี่ทองแดง ปีหกหนึ่ง ของผมนี่ได้เลขหนึ่งสามหนึ่งนะครับ <coughs> ต้องเลี่ยมพลาสติกไว้เพราะว่าเดี๋ยวเนี่ยฮะ สวยมากๆเลยนะครับ นี่เหรียญจริงสวยนะ เหรียญจริงนี่หน้าเหมือนเลยนะ เดี๋ยวผม ใช้กล้องให้ดูนะฮะ นี่นะครับ สวยจริงๆครับ สวยมากๆนะครับ ใครที่แบบยังไม่มีต้องรีบรีบหาเหรียญพวกนี้ไว้นะครับ ก่อนราคาจะแพงกว่านี้นะครับ หนังสือเนี่ย เอ่อ อันนี้คือหนังสือตั้งแต่ ตั้งแต่วัดโคกเดื่อนะฮะ เพราะว่าหนังสือเดี๋ยวผมว่าในอนาคตพระไม่มีจัดสร้างก็น่าจะออกมาอีกเรื่อยๆนะครับ อ่ะ มี มีอันนี้ด้วยนะครับ สิงห์ นี่นะ ก็เป็นหนังสือที่ผมได้มาแล้วก็มาแบ่งปัน เอฟ ซี ดูนะฮะ ดูนี้เห็นไหมสิงห์ มีทั้งสิงห์นะฮะ สามขวัญนะ สิงห์ทรงเครื่อง เสือรุ่นแรกนะครับ ถ้าเห็นใครมีก็เก็บไว้นะฮะ หมูสามขวัญอย่างเงี้ย ปีหกหนึ่งนะ นี่นี่เห็นไหม อ่า มีดหมอ ปากกา อย่างเงี้ยครับ ต้องลายนี้นะ ลายนี้นะครับ แคปภาพได้เลยนะครับ เอาไว้ดูนะครับ รูปหล่อเบ้าทุบเนี่ย <coughs> เนื้อนวะ อย่างเงี้ย เนี่ย มีตั้งแต่ปีหกหนึ่งแล้วนะครับ นี่ เนี่ย หล่อโบราณ ลงยาจีวรกรรมการ ใครมีก็หาเก็บกันได้นะฮะ แล้วก็เนี่ย ขุนแผนนะฮะ ขุนแผนเนื้อก้นคก ตะกรุดทองคำเนี่ย เนื้อผงพายแม่นาค โอ้โห นี่ขลังมาก พายแม่นาค ต้องหากันแล้วนะครับ นี่ ขุนแผนอย่างเงี้ย ต้องหากันแล้ว นี่ อันนี้เรือนแสงกลางคืนนะเนี่ย อ่า เดี๋ยวผมจะให้ดู ของผมรู้สึกจะมีองค์หนึ่ง แต่ว่า <coughs> จะเป็นบอล อยู่ในพิธีเดียวกันเนี่ย ขุนแผนพิมพ์ใหญ่นะครับ รุ่นวางศิลาฤกษ์กุมารทองเนี่ย อ่า นี่ อันนี้รุ่นเก่าๆ เนี่ย เดี๋ยวผมแกะให้ดูนะ แกะให้ดูเลยนะ จริงๆแล้วพระนี่สวยนะ สวยมากๆ <coughs> อ่ะ เดี๋ยวผม รีวิวให้ดู คลิปนี้อาจจะนานนิดนึง นี่ แต่บางคนอาจจะชอบก็ได้นะครับ ขุนแผน นี่ โห สุดๆ เป็นขุนแผนเนื้อแบบนี้ แล้วก็หน้าตาแบบชัดๆแบบนี้นะครับ นี่เป็นพระพุทธนะฮะ ด้านหลังเป็นอันนี้จะฝังพลอยนะครับฝังพลอยด้านเป็นเอ่อยันห้านะครับฝังพลอยยันห้านะครับ แล้วก็ตัวเลขจะอยู่ด้านล่างนี้นะครับตอกโคดศาลานะครับ ก็ลองหากันดูบอลบอลทองนะครับลักษณะคล้ายๆหลวงปู่ทิมวัด วัดละหารไร่เนาะประมาณนั้นนะครับแต่หลวงพ่อพัดก็มีนะ ก็ถือว่าเป็นพระ ของพี่ป๋องสร้างนะครับก็เก็บได้นะครับ ประมาณนี้ <coughs> อ่ะไปต่อนะครับ อ่ะไปรุ่นนี้ต่อเลย อ่าอันนี้จะเป็นรุ่นอ่าพระพรหมนะ เขาเรียกเหรียญข้าวหลามตัดนะครับนี่วางศิลาฤกษ์ปีหกหนึ่งนะครับข้าวหลามตัดเนี่ย ด้านหลังจะเป็นเหมือนพระพรหมนะฮะผมก็มีอยู่เหรียญหนึ่งนะฮะเดี๋ยวผมให้ดูหน้าตานะครับพร้อม <coughs> เอ่อ อ่ะตลับจะมาเป็นแบบนี้นะฮะ วางศิลาฤกษ์นี่ข้าวหลามตัดหลังพระพรหมสี่หน้านะครับนี่ ตลับเดิมๆนะครับกองบุญส่วนใหญ่เป็นกองบุญหมดนะฮะ พี่ป๋องท่าน แกสร้างพระมานานแล้วนะครับ นี่ มาอันนี้ทอง ทองทองทิพย์หรือฝาบาทผมก็ไม่แน่ใจนะฮะอ่ะ นี่หน้าตาคล้ายๆแปดรอบนะครับ อืมเหมือนแปดรอบเลยนะครับแต่ว่าเป็นข้าวหลามตัดนะฮะ นี่ตอกหยดน้ำนะครับสังกตินะฮะ ตัวเลขนะครับ อันนี้ปีหกหนึ่งด้านหลังนะฮะด้านหลังจะเป็นเอ่อพระพรหมนะฮะนี่ข้าวหลามตัดพระพรหมโห แต่ให้ผมไม่ดูดูหน้าพระพรหมนะนี่นะครับ สุดยอดเลยนะครับ สุดยอดเลยนะครับนี่นี่ นี่เห็นไหม สวยเลยนะครับ <coughs> นี่สวยเลยนะครับนี่ข้าวหลามตัดอ่าใครไม่มีก็ต้องรีบหากันนะครับ ผมก็มารีวิวให้ดูนะผมเอ่อยังไม่ได้แบ่งปันนะครับเดี๋ยวจะมีเหรียญที่แบ่งปันมีนะ น่าจะมีเจริญพร อ่ะไปต่อนะครับ แล้วก็มีดหมอนี่มีดหมอ มีดมีดอ่ามีดปลีกุ้งเหรอรุ่นแรกปีหกหนึ่งนี่นะครับ นี่อ่าแคปภาพดูได้นะครับแล้วก็ไปดูลายเอานะเผื่อใครที่อยาก มีนี่ตะกรุด ตะกรุดจันเพนนะฮะ ผ้ายันจันเพนปีหกหนึ่งแบบไหนแบบนี้นะ เห็นป่ะ เออ ก็ลองดูเอานะครับมีผ้ายงผ้ายันด้วยนะครับแล้วก็ตะกรุดนี้ตะกรุดนี่ ตะกรุดหลวงพ่อพัดนี่รุ่นนี้ สารพัดนึกนี่นี่นี่เห็นบอกว่าตะกอนหนึ่งร้อยบาทแต่เดี๋ยวนี้ไม่น่าได้แล้วนะครับ แบบนี้ตะกรุดนะแผ่นตะกรุด อ่ะ จะหมดแล้วแหละ อ่ะเตารีดนะครับ เตารีด อ่า เตารีดก็จะเป็น อ่า ลงเนี่ย รูป รูปลักษณะคล้ายๆเหรียญ เอ่อ รูปหล่อนะครับ รูปหล่อแต่ว่าเป็นเตารีด มีทั้งรูปหล่อและเตารีดนะ อ่า เนื้อชุบทองโบราณหลังเต็ม โอ้โห เนี่ยลองหากันนะครับ เนี่ยแบบนี้นะ ปีอะไรนะ ปีหกสองนะครับ รูปเหมือนปั๊มเข่ากว้าง อันนี้เลย รุ่นเททองปีหกสอง เออ อันนี้ อันนี้รูปหล่อโบราณนะ เททอง เก้าสิบแปด ปีหกสองครับ นี่หล่อโบราณก็มีนะ เหมือนหลวงพ่อเดิมนะ วัดหนอง หนองหลวงนะครับ ก็ลองไปหากัน ผมไม่มีนะ อ่า ปกนะฮะ ปก นี่มีปก แล้วก็มี เอ่อ เจริญพรบนนะ เจริญพรบน แล้วก็จะมีปกแปดรอบหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจ เหมือนหลวงปู่ทิมนะ อ่า อันนี้นาคปกรุ่นหนึ่ง เจริญพรรุ่นหนึ่ง อ๋อ ปกเจริญพรรุ่นหนึ่งนะครับ แต่นี้เจริญ เจริญพร โอ้โห สุดยอดเลย เนี่ย ที่มีเหรียญเป็นประสบการณ์อ่ะ คือรุ่นเนี้ย รถ รถกระบะซิ่งคว่ำนะ เนี่ย อ่า เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่าง ผมรู้สึกจะมีเหรียญหนึ่งนะครับ อันนี้ตลับไม่ใช่ตลับของเขานะ อันนี้เป็นเหรียญกรรมการแยกกันมา อันนี้เนื้อปีกเครื่องบินนะฮะ ราคาไม่ต้องพูดถึงนะ จับต้อง โอ้โห ยากมากตอนนี้ นี่นะครับ เจริญพรนะฮะ เหรียญกลมนะครับ หน้าตาจะเหมือนไตรมาสแหละครับ เออ เหมือนแปดรอบ หน้าตาเหมือนแปดรอบนี่นะฮะ เนี่ย เหมือนข้าวหลามตัดที่ผมให้ดูนะครับ เนี่ย หน้าตาจะคล้ายๆกันหมด นี่จะเป็นเหรียญกลมนะ เจริญพร โอ้ย สวยมาก พระดูแบบ อันนี้เบามาก ปีก ปีกเครื่องบินนะครับ เหรียญหนานะครับ นี่เหรียญหนานะ ด้านหลังเป็นเหมือนหลวงปู่ทิมนะ ยันห้านะครับ อ่า ที่ระลึกสร้างศาลานะครับ การประเรียน สวยเลย อ่ะ ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็ดูตัวอย่างกันไปนะครับ ก็มาแบ่งกันดูนะฮะ แบ่งกันชมนะครับ ก็จะได้แบบศึกษาไปด้วยกันนะครับ ว่ามีวัตถุมงคลอะไรบ้างนะครับ หลวงพ่อพัฒน์รุ่นหลักๆอะไรเงี้ย อ่ะ ไปต่อรุ่น <coughs> หน้าอรหังหน้าแก่นะครับ ก็จะมีทั้งตอก เอ่อ ด้านบนมีเขียนว่าเมตตาและไม่เมตตานะครับ เนี่ย เมตตาแล้วก็ไม่มีนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวผมมีตัวอย่างให้ดู อ่า นี่ปี ปีหกสิบสองนะฮะ อ่า น่าจะปีหกสอง สวยมาก เหรียญรุ่นเนี้ยหน้าตาเหมือน เหมือนท่านปัจจุบันเลยนะฮะ อ่า เมตตาหน้ากากเงิน หน้าทองแดงเนี่ย กรรมการสองนี่เห็นปะ เดี๋ยวผมให้ดูนะ ผมมีเหรียญหนึ่ง เนี่ย จะมากล่องแบบเนี้ย เหรียญหน้าอรหังที่ระลึกพระป่าสมทบ สมทบทุน สมทบกฐินน่ะนะครับ นี่มาแบบนี้เลย เนี่ยกล่องเดิมๆเขาเลย ปีหกสอง ปีหกสิบสองนะครับ ก็โอเคนะครับ อ่ะ เดี๋ยวดูด้านในนะฮะ เหรียญผมมี นี่ อันนี้น่าจะเป็น เอ่อ ทองฝาบาทหรือเปล่านะครับ ฝาบาท ฝาบาทลงยาจีวรนะฮะ อันนี้เพิ่งได้มานะครับ ราคาก็โอ้โห ปิดปี๊ดนะฮะ ดูหน้านะ เดี๋ยวผมให้ดูเลยนะครับ คือบางคนอาจจะแบบ เออ เนี่ย เนี่ยเหมือนมาก ดู ดูริมฝีปากท่านนะ ดูดวงตานะครับ โอ้โห ผมบอกเลยรุ่นเนี้ย ปีหกสองเนี่ย สุดๆ ดูไฝท่านเนี่ยเป็นเม็ดอย่างนี้เลย นี่ ดวงตากลม มีมิติ เหรียญนี้นะบอกเลย โอ้โห ดูห่วง เนี่ยเหมือนมากนะครับ ดูเนื้อดูผิวเนื้อนะครับ นี่ดูล้วง นี่ผมไม่ได้ออกมาจากถุงนะ เท่าที่ผมเห็นมาเหรียญรุ่นเนี้ย เหมือนมาก เหมือนมากๆเลยอะ นี่ฮะ ดูเนื้อนะ ดูร่องเนื้อเนี่ย โอ้โห มันไม่ค่อยชัดอะ เนี่ยร่องเนื้อท่านน่ะ โอ้โห เป็นอีกหนึ่งรุ่นน่ะ ผมบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะ สวยมากๆครับ อันนี้พี่ป๋องสร้างนะครับ พี่ป๋องสร้าง ผมเพิ่งได้มา นี่ผมได้เลขตัวเดียวมา เลขห้านะครับ เลขวันเกิดผมเลยนะครับ โอ้โห ดูเป็น ดูมีมิติฮะ เหรียญหนาด้วยนะครับ เหรียญหนานะครับ ไม่ใช่เหรียญเล็กนะ หนักนะเนี่ย หนัก ดูมีคุณค่ามากๆครับ โอ้โห ส่องอีกทีก็สวยนะครับ ดูร่องตา เอ่อ เส้นนะครับ ต่างๆ รายละเอียดต่างๆ ผมว่าสุดๆแล้วนะครับ ดูเส้นหน้าผาก โอ้โห นี่จะเหมือนจริงที่สุดแล้วนะ ที่ผมเห็นมานะ สวยมากเลยอะ อ่ะ แบ่งกันชมไปนะ แบ่งกันชม แอะ แบ่ง แบ่งกันชม อ่ะ เดี๋ยวจะจบแล้วคลิป ไปต่อนะครับ มีเหรียญเลื่อนด้วยนะครับ เลื่อนสมณศักดิ์ปีหกหนึ่ง หกสองนี่นะ นี่ จะเป็นหลวงปู่ทวดนะฮะ ด้านหน้า แล้วก็ด้านหลังเป็น อ่า หลวงพ่อพัดนะฮะ แล้วก็มีพระผงหลวงปู่ทวดแบบนี้นะฮะ นี่ ฝังตะกรุดนะครับ อ่า ก็ลูกอมนะครับ แล้วก็แบบฝังตะกรุดเงินอย่างเงี้ย ดินกากยายักษ์นี่ นี่ พุทธคุณล้วนๆนะฮะ พุทธคุณล้วนๆ ไปต่อ จะจบแล้ว จะจบแล้ว <coughs> อ่ะ นี่ เมื่อก่อน เอ่อ ผมเคยมีนะ ผมปล่อยไปแล้วรุ่นนี้ เป็นปั๊ม เอ่อ เหรียญ เอ่อ รูปหล่อปั๊มจิ๋ว นี่ รุ่นนี้ รูปหล่อ รูปเหมือนปั๊มจิ๋ว พิมพ์จิ๋วนะฮะ ปีหกสองเนี่ย ผมมีสีนี้เลยนะฮะ โอ้ เสียดายมาก ปล่อยไปแล้วนะครับ นี่ นิยมนะ รุ่นนี้นิยมมากๆ แล้วก็ไม่ ไม่ตัดปีก สวยงาม อ่ะ จะจบแล้ว ผมไม่ได้เอามาโชว์ ใครที่ดูคลิปกันก่อนน่าจะเห็น อ่ะ อันนี้ก็เหมือนหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะฮะ เหรียญอะไรนะเขาเรียก เหรียญมณฑลนะฮะเหรียญมณฑลเหรียญมณฑล ปีอะไรนะเดี๋ยวดูก่อน ปีหกสิบสองนะครับ อ่าปีหกสองมีการทำลายบล็อกด้วยนะครับอ่ะไปต่อรุ่นนั้นไม่มีนะฮะไม่มีเหรียญจริงให้ดูผมก็พยายามไล่หานะฮะให้ได้ทุกเหรียญแหละ อ่าแล้วก็นี่รุ่นอะไรนะเนี่ยหันข้างนะฮะ ก็ถือว่า รุ่นอะไรอ่ะรุ่นเนี้ยอืมสารพัดนึกอ่าสารพัดนึก นี่สารพัดนึกนะสวยอยู่นะครับสวยอยู่นะครับ หันข้างด้วยนะครับ ผมไม่มีตัวอย่างให้ดูเลย อ่ะ ไปต่อ นี่เจริญพรบน เจริญพรบนนะฮะคล้ายๆเจริญพรล่างนะครับแต่เจริญพรบนเนี่ยจะออกมาก่อนนะครับกลางๆปีนะฮะที่แล้วนะครับ นี่ โอ้โหสวยงามลงยา จีวรเนี้ยสวยมากนะครับผมมีอยู่เนี่ยเนื้อเนี้ยเนื้อมหาชนวนเนี้ย เนี่ย ผมว่ามวลสารศักดิ์สิทธิ์เลยรุ่นเนี้ยผมมีเหรียญเดียวนะครับได้มาแบบสภาพแบบเดิมมากๆเนี่ย ผมได้ได้มานี่แบบโอ้โหเนี่ย ดูผิวนะโอ้โหสุดยอดมาก เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมคิดว่าเออเก็บไว้ดีกว่า เนาะดูดิ มหาชนวนด้วยนะครับ โอ้โหสุดๆต่อโค้ดนี่ก็คุ้มแล้วนะฮะ เนี่ยต้องหากันแล้วนะครับ เอฟ ซี ก็สะสมตามผมก็ได้นะครับ สะสมตามผมก็ได้อันนี้พุทธาภิเษกเมื่อต้นปีนะมีพี่บอยทัพจันทร์มาด้วยนะครับนี่รุ่นนี้ดังแน่นอนนะครับดูคนล้นหลามเลยทำให้รู้จักวัดมากยิ่งขึ้นนะรุ่นนี้นะครับ อ่ะมาต่อรุ่นอ่าเจริญพร ล่างนะครับนี่เจริญพรล่างนี่ดังสุดๆดังแบบโอ้มีรายการนะครับศักดิ์สิทธิ์คงกระพันมาด้วยต้องไปดูคลิปล่าสุดนะฮะรายการศักดิ์สิทธิ์คงกระพันเอ่อมามาวันนั้นด้วยมาวันปลุกเสกนะครับ เนี่ยไม่ตัดปีกอย่างเงี้ยสร้างหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญอย่างเงี้ยครับอย่างเงี้ยน่าสะสม เนี่ยผมผมอะหนึ่งหนึ่งอันนี้หนึ่งหนึ่งเก้าผมมีหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะ เออเหมือนคู่แฝดกันเลย อ่าตัวอย่างผมก็มีให้ดูนะครับ ราคานี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับพวกอ่าไม่ตัดปีกแล้วก็อ่า พวกลงยาจะแพงมากอย่างพวกนี้จะแพงนะครับ ไม่มีใครอยากปล่อยแล้วนะครับเพราะว่าแพงมากๆนะครับ เนี่ยอันนี้อีกหนึ่งเหรียญอันนี้ป้องอ้อยไม่มีรอเรือไอ้รุ่นเนี้ยมีทั้งทั้งสามพิมพ์นะฮะป้องอ้อยอ่าขอบเรียบแล้วก็เต็มองค์นะครับมีทั้งหมดสามพิมพ์อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแพงหน้าตาหลวงพ่ออย่างที่บอกอะรุ่นเนี้ย สวยแล้ว สวยแต่เมื่อกี้ไอ้รุ่น รุ่นอะไรนะที่ผมให้ดูอะโอ้โหสวยสุดๆรุ่นนั้นอะ กฐินน่ะรุ่นกฐินน่ะหกสองอะรุ่นนี้ก็ว่าสวยน่ะ แต่พอเจอแต่พอเจอรุ่นนั้นน่ะอื้อหือรุ่นนี้ยัง แต่ก็สวยอีกมุมนึงนะฮะ เป็นสากลยิ่งขึ้นนะฮะ อ่า อันนี้ไม่มีรอเรืออย่างที่บอกนะครับ ไม่มีรอเรือ อย่างนี้ก็จะแพงนะครับ จากร้อยเก้าเก้าอ่ะ ไม่มีรอเรืออาจจะห้าสิบเหรียญก็ได้ หรือสิบเหรียญก็เป็นไปได้นะครับ ไม่มีใครรู้นะครับ ก็เป็นลูกเล่นนะฮะ อ่ะ แล้วก็จะมีเนื้ออะไรนะ นี่ ชุบทองโบราณนี้ก็ติดทำเนียบหายากนะครับ สร้างห้าร้อยเหรียญนะครับ พิมพ์ละห้าร้อยเหรียญนะฮะ อ่า ต่อกรรมการด้านบนนี้นะครับ นี่ก็จะหายากก็มาอีกนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูอีกนะครับ รู้สึกว่าจะอยู่ในพิมพ์ <coughs> โอ้ อ่ะ เดี๋ยวค่อย ค่อยมาดูย้อนหลัง อ่ะ นี่ รูป เอ่อ พระบูชานะครับ เก้านิ้ว รุ่นรับทรัพย์ เก้าเก้า นี่แพง เป็นหมื่นแล้วนะฮะ เป็นหมื่น ล่าสุดออกมาเนี่ย สามนิ้ว เก้านิ้ว ราคายังไม่แพงมาก ลองมาหากันได้รับทรัพย์นะฮะ ที่ผมเคยรีวิวให้ดูนะ จะเป็นแบบนี้เลยสวยมาก หน้าหลวงพ่อเหมือนมากนะครับ แล้วก็เสือคาบแก้ว ใช่ไหม น่าจะใช่ อ่ะ ใช่ ประมาณนี้แหละ เสือคาบแก้ว แล้วก็จะมีเหรียญอายุยืนนะครับ นี่ ผมก็รู้ไม่หมดหรอกนะ ดูคร่าวๆเอาเนี่ย เหรียญโภคทรัพย์อย่างเงี้ยนะครับ อ่ะ ไปต่อ นี่ล่าสุดเลยนี่ เหรียญ เอ่อ รุ่นเสือคาบแก้วจะมีทั้งหมด สามพิมพ์นี้นะ เสือคาบแก้วลุ้นเนื้อจะมีสามพิมพ์เนี่ย แต่ที่ลุ้นเนื้อจริงๆจะมีสองพิมพ์ แต่อันนี้เป็นรายการจองรูปหล่อปั๊มเนี่ยครับ อ่ะ เดี๋ยวผมให้ดูมหาลาภ เสือคาบแก้วผมขายไปหมดแล้ว มีแต่มหาลาภนี่นะครับ อันนี้เป็นเหรียญ เหรียญ อ่า เปลวเทียนยังไม่ออกนะครับ ยังไม่ออก ต้องรอแป๊บหนึ่ง เร็วๆนี้แหละ เปลวเทียนนะครับ ไตรมาสก็เร็วๆนี้เหมือนกัน น่าจะปลายเดือน อ่า ต้นเดือนหน้า ต้นเดือนมีนาเนี่ย เห็นว่าจะ จะจำหน่ายแล้วนะครับ ก็มีทั้งหมดห้าพิมพ์นะครับ แต่ผมให้ดูเหรียญมหาลาภนะครับ มหาลาภจะเป็นเหรียญแบบนี้ คล้ายๆหลวงพ่อพรหมนะฮะ อ่า หลวงพ่อพรหมก็เป็นแสนนะครับ หลวงพ่อพัดก็ใครไม่มีก็ต้องรีบหานะครับ ราคายังไม่แรงมากครับ หลักพันนะฮะ หลักร้อยก็มีนะครับ นี่ หน้าตาจะเป็นลักษณะแบบนี้ อ่า นี่ อ่า แบบนี้เลย เหมือนเลย เหมือนมหาลาภเลยนะครับ นี่ หลักแสนไม่ต้องห้อย ห้อยหลักพันก็ได้นะครับ พุทธคุณเท่ากันนะครับ นี่ แบบนี้นะครับ โห คลิปนี้ยาวมาก อ่ะ จะจบแล้วแหละ บางคนอาจจะอยากมีความรู้ในเหรียญบางเหรียญนะ ผมว่าดินดีเลยอะ เนี่ย อันนี้ก็เป็น อันนี้หลังด้านหลังนะ จะเป็นสรุปหมดเลยนะฮะ สรุปทุกเหรียญนะฮะ นี่ ถือว่าเล่นตามหนังสือเนี่ย ยังไงคุณก็ไม่ขาดทุนนะฮะ ในการสะสมนะครับ ก็หมดแล้วนะ รู้สึกว่าถ้าใครอยากได้เหรียญนี้ ผมก็เปิดแบ่งปันนะ เจริญพรล่างนะครับ เนื้อ พายดำ พายดำนะ พายดำดูนะ ดูเลขนะ ห้าห้าสี่นะครับ สภาพไม่ต้องพูดถึง นี่ สภาพไม่ต้องพูดถึงนะครับ ป้องอ้อยนะครับ สภาพไม่ต้องพูดถึงป้องอ้อย ไม่มีรอเรือนะครับ อ้าว เหรียญไม่มีรอเรือใครที่ไม่ ไม่ ไม่มีรีบหาเลยนะครับ รีบหาเลยนี่ ไม่มีรอเรือนะครับ นี่ บอกเลย ราคาก็ inbox เข้ามาได้นะครับ มีเหรียญเดียว มีเหรียญเดียว แบ่งปันเหรียญเดียวนะครับ เหรียญ top แล้วนะ ไป วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่า มีเหรียญไหนที่ผมยังไม่ให้ดูบ้างหมดแล้วเนาะ ก็ศึกษากันตามผมก็ได้นะ นี่ ศึกษากันไปเรื่อยๆ ผมก็มีมาโชว์แบ่งปันนะครับ เก็บไว้ อ่า เก็บไว้ประมาณนี้นะครับผม วันนี้ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ